ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาทานข้าวนะคะ ทานข้าวก็ไม่ต้องไปที่ไหนไกลนะคะ ก็เป็นศูนย์อาหารคชาทิพย์นะคะ อยู่ชั้น2นี่ ศูนย์อาหารคชาทิพย์นะคะ มาถึงปุ๊บ เราต้องไปแลกคูปองก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะใช้เป็นคูปองนะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นขนม เป็นขนมผลไม้นะคะเพื่อนๆ เป็นร้านขนมผลไม้ ผลไม้สดนะคะ ผลไม้ดองนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกทานได้เลย ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงนะคะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู นี่ก๋วยเตี๋ยวหมู น่าทานด้วยนะคะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมู คือรับเฉพาะคูปองนะคะ ร้านนี้จะเป็นอาหารนะคะ เป็นข้าวแกงนะคะ มีขนมจีนด้วย ขนมจีนขนมหวานข้าวกล่อง
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่จ้า
ถัดไปก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ นี่ข้าวขาหมูข้าวมันไก่โอ้โหพี่นิดจัดอะไรคะโห
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เท่าไหร่คะพี่
ไก่จ้า40 บาท
อ๋อ 40
40 50
น่าทานมากๆเลยนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยถ้ามาตรวจสุขภาพนะคะ หรือว่าเรามาที่โรงพยาบาลตึก100ปีนะคะ ก็มาทานอาหารนะคะ ชั้น2นะคะ กับข้าวอร่อยทุกเจ้าเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่มาติดต่อที่โรงพยาบาลนะคะ เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ว่ามีอะไรให้น่าทานบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมู นี่ละอองลูกชิ้นหมูเนื้อนะคะ สินค้าโอท็อปอำเภอศรีขอรภูมิด้วยนะคะ นี่มาถึงนี่เลย ขึ้นชื่อนะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นหมู นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆน่าทานมาก ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำนะคะกบไทย ค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านน้ำนะคะ ก็รับเฉพาะคูปองนะคะ มีน้ำดื่มน้ำผลไม้น้ำหวานนะคะ ร้านนี้จะรับเฉพาะคูปองเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ มีน้ำส้มก็มีนะคะ น้ำส้มคั้น มีน้ำผลไม้ ร้านนี้จะเป็น coffee นะคะ เป็นกาแฟสด กาแฟสดแล้วก็เป็นกาแฟแบบเป็นแบบซองนะคะ ก็มีให้บริการนะคะ เลือกทานตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ ชื่อร้านช่อระดาคอฟฟี่นะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มาโรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นร้านอาหารอยู่ชั้น2นะคะ ตึก100ปีนะคะ